ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตัวเองเป็นแม่ค้า ฝันว่าตัวเองเป็นแม่ค้าพ่อค้าแปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองเป็นแม่ค้าพ่อค้าแปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองเป็นแม่ค้าพ่อค้า มีศัตรูนะจ๊ะ ฝันเห็นตัวเองเป็นแม่ค้าพ่อค้าแปลว่า มีคนคิดร้าย มีศัตรู มีคนคิดร้าย มีศัตรู ท่านจะสามารถหาเงินได้สองทาง ท่านจะสามารถหาเงินได้สองทาง ทางขอผัว <laughs> ก็ได้ อาจจะขอผัวด้วย ท่านจะสามารถหาเงินได้สองทางหรือได้เงินสองทาง อาจจะได้เงินสองทางก็คือผัวให้ด้วย พ่อแม่ก็ให้ พ่อแม่ให้ เงินมาจากทางพ่อแม่ เงินมาจากทางผัว ก็เป็นไปได้ ท่านสามารถหาเงินได้สองทาง มีคนคิดร้าย คุณยังไม่กล้าตัดสินใจกับเรื่องบางเรื่องนะ เหมือนเข้าไปครึ่งตัวแล้วอ่ะ อาจจะมีคนน่ะมาชวนคุณน่ะทำธุรกิจร่วมกัน แต่คุณน่ะยังตัดสินใจได้แค่ครึ่งเดียว เหมือนคุณยังไม่แน่ใจอ่ะว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า เพราะอันเนี้ยมันเป็นผี คุณกลัวว่าถ้าคุณน่ะไปทำธุรกิจร่วมกับเขาแล้วคุณน่ะจะโดนหลอก คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะ คุณน่ะจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ เลขนำโชคนะคะ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ